อาเธอร์ถอนหายใจยาวขณะที่มองออกไปยังสวนที่ปกคลุมไปด้วยหมอกยามเช้าของ Cotswolds หมู่บ้าน อันเงียบสงบที่เขาและเอเลนอร์ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาเกือบ ห้าสิบ ปีบรรยากาศ ช่างแตกต่างจากความวุ่นวายในลอนดอนที่พวกเขาเคยอาศัยอยู่ที่นี่ทุกอย่างดูเหมือนจะเคลื่อนไหวช้าลงเหมือนกับภาพวาดสีน้ำที่ค่อยๆถูกแต่งแต้มลงบนผืนผ้าใบทีละนิดทีละนิดแต่นั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการหลังจากเกษียณอายุจากการเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ อาเธอร์ก็ตั้งใจจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับหนังสือเล่มโปรดการทำสวน และการเดินเล่นชมชนบท ส่วนเอเลนอร์อดีตบรรณารักษ์ผู้รักในวรรณกรรมคลาสสิกก็ดูเหมือนจะปรับตัวเข้ากับชีวิต อันเงียบสงบนี้ได้เป็นอย่างดีเธอชอบใช้เวลาช่วงบ่ายอ่านหนังสือบนเก้าอี้โยกตัวโปรดริมหน้าต่างหรือไม่ก็ออกไปเดินเล่นในหมู่บ้านทักทายผู้คนด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นแต่เมื่อไม่นานมานี้อาเธอร์เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในตัวภรรยามันเริ่มจากการที่เธอเรียกเขาด้วยชื่อต้นซึ่งปกติแล้วเธอจะเรียกเขาว่าที่รักมาโดยตลอดตอนแรกเขาก็คิดว่าเป็นเพียงเรื่องบังเอิญหรือบางทีอาจเป็นความพยายามที่จะเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ แต่แล้วเอเลนอร์ก็เริ่มทำตัวแปลกๆเธอใช้เวลาหลายชั่วโมงในสวนปลูกดอกไม้สเปซสปาไร้ทิศทางพูดคุยกับพวกมันราวกับเป็นเพื่อนเก่าแก่เธอเริ่มวาดรูปอีกครั้งหลังจากที่วางพู่กันไปหลายปี แต่ภาพวาดของเธอนั้นแตกต่างออกไปมันดูบิดเบี้ยวไร้รูปทรงเต็มไปด้วยสีสัน ที่ขัดแย้งกันราวกับภาพสะท้อนของจิตใจที่สับสนอนหมาดบางครั้งเธอก็ลืมชื่อสิ่งของง่ายๆหรือจู่ๆก็ท่องบทละครของเชคสเปียร์ออกมาโดยไม่เข้ากับบริบทผสมปนเปตัวละครและโครงเรื่องมั่วไปหมด อาเธอร์เริ่มกังวลเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเอเลนอร์ภรรยาที่เขารัก และรู้จักมาค่อนชีวิตผู้หญิงที่ฉลาดสุขุมและใจดีคนนั้นกำลังค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นคนละคนความทรงจำของเธอดูเหมือนจะเลือนรางความคิดของเธอกระจัดกระจายราวกับชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์ที่ต่อไม่ติดเขาพยายามถามไถ่แต่เธอก็มักจะบ่ายเบี่ยงหรือไม่ก็ตอบคำถามไม่ตรงประเด็นรอยยิ้มของเธอยังคงอบอุ่นแต่แววตาของเธอกลับดูเหม่อออยว่างเปล่าราวกับกำลังหลงทางอยู่ในเขาวงกตของความคิดตัวเอง ในเช้าวันหนึ่งขณะที่อาเธอร์กำลังเตรียมอาหารเช้าเขาได้ยินเสียงเอเลนอร์ร้องเรียกมาจากสวน เขาเดินออกไปดูและพบเธอนั่งอยู่บนพื้นท่ามกลางแปลงดอกไม้ที่กระจัดกระจายเธอเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยแววตาที่สับสนอาเธอร์เธอพูดเสียงสั่นฉันฉัดนออยู่ที่ไหนหัวใจของเขาหล่นวุบเขาไม่เคยเห็นเธอเป็นแบบนี้มาก่อนเขาคุกเข่าลงข้างๆโอบกอดเธอไว้แนบแน่นไม่เป็นไรนะเอเลนอร์เขาปลอบเธออยู่ที่บ้านอยู่กับฉันเราอยู่ในสวนของเราเอเลนอร์กอดเขาตอบน้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันกลัวเธอสะอื้นฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันฉันรู้สึกเหมือนเหมือนตัวเองกำลังหลงทาง อาเธอร์กอดเธอแน่นขึ้นพยายามกลั้นน้ำตาของตัวเองเขาไม่รู้จะช่วยเธออย่างไรเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอแต่เขาจะไม่ยอมแพ้เขาจะอยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเขาจูบหน้าผากของเธอเบาๆ เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะที่รักเขาพูดฉันสัญญา แต่ในใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความไม่แน่นอนเขาไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรแต่เขารู้เพียงว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อเอเลนอร์ ผู้หญิงที่เขารักสุดหัวใจเขาค่อยๆพยุงเธอให้ลุกขึ้นและพาเธอกลับเข้าไปในบ้านบรรยากาศภายในบ้านที่เคยอบอุ่นและคุ้นเคยกลับรู้สึกอึดอัดและแปลกแยกภาพวาดที่บิดเบี้ยวของเอเลนอร์บนผังดูเหมือนจะเยาะเย้ยเขาความเงียบภายในบ้านช่างหนักอึ้งและน่าอึดอัด อาเธอร์ชงชาคาโมไมล์ให้เอเลนอร์หวังว่ามันจะช่วยให้เธอผ่อนคลายลงบ้างเธอนั่งจิบชาเงียบๆแววตาเมื่อลอยเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างไร้จุดหมายอาเธอร์นั่งลงข้างๆกุมมือเธอไว้เอเลนอร์เขาพูดอย่างอ่อนโยนคุณต้องบอกผมนะว่าคุณรู้สึกยังไงคุณเป็นอะไรเอเลนอร์หันมามองเขาช้าๆแววตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัวฉันฉันไม่รู้เธอตอบเสียงแผ่วฉันรู้สึกเหมือน เหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติในหัวของฉันฉันจำอะไรไม่ค่อยได้ฉันรู้สึกสับสนฉันกลัวคำพูดของเธอเหมือนกับมีดที่กรีดแทงลงกลางใจของอาเธอร์เขาบีบมือเธอแน่นขึ้นไม่เป็นไรนะที่รักเขาพูดผมจะพาคุณไปหาหมอเราจะหาสาเหตุของเรื่องนี้และเราจะแก้ไขมันได้วยอกันน้ำตาของอาเธอร์เริ่มไหลรินเขารู้สึกกลัวและสับสนพอๆกับเอเลนอร์แต่เขาต้องเข้มแข็งเพื่อเธอเขาต้องเป็นหลักให้เธอพึ่งพิงเขาจูบมือเธอเบาๆผมรักคุณนะเอเลนอร์เขาพูดผมจะไม่มีวันทิ้งคุณเอเลนอร์มองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักและความขออบคุณเธอยิ้มให้เขารอยยิ้มที่ดูเศร้าสร้อยและอ่อนล้าฉันก็รักคุณอาเธอร์เธอตอบฉันโชคดีจริงๆที่มีคุณ ไม่กี่วันต่อมาบรรยากาศภายในบ้านก็ยิ่งอึมครึมเอเลนอร์อาการแย่ลงเธอจำชื่อของคนในครอบครัวไม่ได้จำเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่ได้และมักจะพูดจาสับสนกวน เธอดูหวาดกลัวและสับสนอยู่ตลอดเวลาอาเธอร์พยายามดูแลเธออย่างดีที่สุดแต่เขาก็รู้สึกเหนื่อยล้าและสิ้นหวังเขาไม่รู้จะช่วยเธอได้อย่างไรเขาเริ่มโทษตัวเองบางทีเขาอาจจะสังเกตเห็นความผิดปกติได้เร็วกว่านี้บางทีเขาอาจจะทำอะไรได้มากกว่านี้ความคิดเหล่านี้กัดกินเขาอยู่ตลอดเวลาทำให้เขานอนไม่หลับ จนกระทั่งบีทริสลูกสาวของพวกเขามาเยี่ยมพร้อมกับครอบครัวของเธอบรรยากาศภายในบ้านดูสดใสขึ้นชั่วขณะเด็กๆวิ่งเล่นไปรอบๆบ้านเสียงหัวเราะของพวกเขาเติมเต็มความเงียบที่เคยปกคลุมเอเลนอร์ดูมีความสุขที่ได้อยู่กับหลานๆเธอยิ้มหัวเราะและเล่นกับพวกเขาแม้ว่าเธอจะจำชื่อพวกเขาไม่ได้ก็ตามบีทริสสังเกตเห็นความผิดปกติในตัวแม่ของเธอ เธอถามอาเธอร์เกี่ยวกับอาการของเอเลนอร์และเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเธอก็แนะนำให้อาเธอร์พาเอเลอร์ไปพบแพทย์ พ่อคะบีทริสพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังหนูคิดว่าแม่ต้องการความช่วยเหลือหนูคิดว่าแม่ป่วย อาเธอร์ถอนหายใจยาวเขารู้ว่าบีทริสพูดถูกแต่เขาก็ยังลังเลเขาไม่อยากยอมรับว่าเอเลนอร์อาจจะป่วยเป็นอะไรร้ายแรงเขาไม่อยากเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้ายพ่อรู้เขาตอบเสียงแผ่วแต่พ่อพ่อกลัวบีทริสจับมือพ่อของเธอเบาๆหนูรู้กับพ่อเธอพูดแต่เราต้องเข้มแข็งเพื่อแม่นะคะเราต้องช่วยแม่ คำพูดของบีทริสทำให้อาเธอร์รู้สึกมีกำลังใจขึ้นเขารู้ว่าเขาไม่สามารถหนีความจริงได้อีกต่อไปเขาต้องเข้มแข็งเพื่อเอเลนอร์เขาต้องเผชิญหน้ากับความกลัวและทำทุกอย่างเพื่อช่วยเธอลูกพูดถูกเขาพูดพ่อจะพาแม่ไปหาหมอในวันรุ่งขึ้นอาเธอร์พาเอเลอร์ไปที่คลินิกในเมืองใกล้เคียงพวกเขาได้พบกับดรโทมัสฟาลีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคสมองเสื่อม ดร.
ฟาลี่เป็นชายวัยกลางคนที่ดูใจดี และน่าเชื่อถือเขาพูดคุยกับอาเธอร์และเอเลนอร์อย่างละเอียดถามคำถามเกี่ยวกับอาการของเอเลนอร์ประวัติการรักษา และพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปหลังจากนั้นดรฟาลี่ก็ทำการทดสอบความจำการรับรู้และการใช้ภาษาของเอเลนอร์ผลการทดสอบออกมาไม่ดีนักเอเลนอร์ไม่สามารถตอบคำถามง่ายๆได้เธอจำเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่ได้และมีปัญหาในการสื่อสาร ดร ฟาลี่มองอาเธอร์ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจผมเสียใจด้วยนะครับคุณอาเธอร์เขาพูดแต่จากผลการทดสอบและอาการที่ผมสังเกตเห็นผมคิดว่าคุณเอเลนอร์เป็นโรคอัลไซเมอร์คำพูดของดรฟาลีเหมือนกับสายฟ้าฟาดลงกลางใจของอาเธอร์ เขารู้สึกชาว่าไปทั้งตัวโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์แต่เขาไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเขา เขาไม่อยากจะเชื่อว่าเอเลนอร์ภรรยาที่เขารักกำลังจะค่อยๆสูญเสียความทรงจำความคิดและตัวตนของเธอไปอัลไซเมอร์หรือครับเขาถามเสียงสั่นมันมันรักษาได้ไหมครับดรฟาลีส่ายหน้าช้าๆในปัจจุบันยังไม่มีวิธีรักษาโรคอัลไซเมอร์ให้หายขาดครับเขาตอบแต่เราสามารถใช้ยาและการบำบัดต่างๆเพื่อชะลออาการและช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับ อาเธอร์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มทลายลงมาเขาหันไปมองเอเลนอร์ที่นั่งอยู่ข้างๆเธอเธอมีสีหน้าสับสนและหวาดกลัวเธอคงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเธอคงไม่รู้ว่าเธอกำลังจะเผชิญกับอะไรอาเธอร์กุมมือเธอไว้แน่นน้ำตาไหลอาบแก้มไม่เป็นไรนะที่รักเขาพูดผมจะอยู่กับคุณผมจะดูแลคุณเองเอเลนอร์บีบมือเขาตอบเธอยิ้มให้เขารอยยิ้มที่ดูเศร้าสร้อยและอ่อนล้าขอบคุณค่ะอาเธอร์เธอตอบฉันรักคุณ แม้ว่าคำพูดของเธอจะดูเลือนรางแต่ความรักที่อยู่ในนั้นกลับชัดเจน อาเธอร์และเอเลนอร์เดินออกจากคลินิกด้วยหัวใจที่หนักอึ้งอนาคตที่เคยวาดฝันไว้บัดนี้กลับมืดมนและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนอาเธอร์ไม่รู้ว่าเขาจะรับมือกับโรคอัลไซเมอร์ของเอเลนอร์ได้อย่างไรเขาไม่รู้ว่าเขาจะดูแลเธอได้ดีแค่ไหนแต่เขารู้ว่าเขาจะต้องพยายามเขาจะต้องเข้มแข็งเพื่อเธอเขาจะต้องเป็นหลักให้เธอพึ่งพิง เขาจะต้องอยู่เคียงข้างเธอในทุกๆช่วงเวลาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามระหว่างทางกลับบ้านอาเธอร์แวะที่ร้านหนังสือเขาซื้อหนังสือทุกเล่มที่เกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์ เขาต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับโรคนี้ให้มากที่สุดเขาต้องการเข้าใจสิ่งที่เอเลนอร์กำลังเผชิญและวิธีที่เขาสามารถช่วยเธอได้เมื่อพวกเขากลับถึงบ้านอาเธอร์ก็เริ่มอ่านหนังสือทันทีเขาอ่านอย่างตั้งใจจดบันทึกและขีดเส้นใต้ข้อความสำคัญ เขาเรียนรู้ว่าโรคอัลไซเมอร์เป็นโรคที่ค่อยๆทำลายเซลล์สมองส่งผลให้ความจำความคิดและพฤติกรรมของผู้ป่วยแย่ลงเขาเรียนรู้ว่าโรคนี้มีหลายระยะและแต่ละระยะก็มีอาการที่แตกต่างกันเขาเรียนรู้ว่ายังไม่มีวิธีรักษาแต่ก็มียาและการบำบัดต่างๆที่สามารถช่วยชะลออาการและปรับปรุงคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยได้ยิ่งอาเธอร์อ่านมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกสิ้นหวังมากขึ้นเท่านั้น เขาไม่รู้ว่าเขาจะรับมือกับโรคนี้ได้อย่างไร เขาไม่รู้ว่า เขาจะดูแลเอเลนอร์ได้ดีแค่ไหน แต่เขาก็รู้ว่า เขาจะต้องลอง เขาจะต้องทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อเธอคืนนั้น หลังจากที่เอเลนอร์เข้านอนแล้ว อาเธอร์ก็แอบเข้าไปในห้องทำงานของเธอ เขาเห็นสมุดสเก็ตภาพหลายเล่มวางอยู่บนโต๊ะทำงาน เขาหยิบเล่มหนึ่งขึ้นมาเปิดดูข้างในเต็มไปด้วยภาพวาดที่แปลกประหลาด และข้อความที่เขียนด้วยลายมือที่สั่นเทา ฉันไม่อยากเป็นภาระของอาเธอร์ ฉันยังโอเคอยู่ วันนี้หลานๆมาเยี่ยมฉันจำชื่อพวกเขาได้ ฉันคิดว่านะ ฉันกลัวฉันไม่อยากลืม น้ำตาของอาเธอร์ไหลรินเขาเพิ่งตระหนักว่า เอเลนอร์รับรู้ถึงความเจ็บป่วยของเธอเธอต่อสู้กับมันอย่างเงียบๆพยายามเก็บซ่อนความกลัวและความสับสนไว้ภายในหัวใจของเขาเจ็บปวดรวดร้าว เขาอยากจะย้อนเวลากลับไป เขาอยากจะสังเกตเห็นความผิดปกติได้เร็วกว่านี้ เขาอยากจะทำอะไรได้มากกว่านี้ เขาอยากจะโอบกอดเธอไว้และบอกเธอว่าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยแต่เขารู้ว่ามันไม่จริงโรคอัลไซเมอร์เป็นโรคที่โหดร้ายมันจะค่อยๆพรากทุกอย่างไปจากเอเลนอร์ความทรงจำความคิดบุคลิกภาพและตัวตนของเธอเขาไม่สามารถหยุดยั้งมันได้สิ่งเดียวที่เขาทำได้คืออยู่เคียงข้างเธอดูแลเธอและรักเธอให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาปิดสมุดสเก็ตภาพและวางมันกลับลงบนโต๊ะเขาถอนหายใจยาวรู้สึกเหนื่อยล้าและสิ้นหวังแต่เขาก็รู้ว่าเขาจะต้องเข้มแข็งเขาจะต้องสู้ต่อไป เพื่อเอเลนอร์เพื่อความรักที่พวกเขามีให้กันเขาเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังสวนที่มืดมิดดวงดาวส่องแสงระยิบระยับบนท้องฟ้าเขาหลับตาลงอธิษฐานขอให้เขามีพลังขอให้เขามีความอดทนขอให้เขาสามารถดูแลเอเลนอร์ได้เขาไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่เขารู้ว่าเขาจะไม่มีวันยอมแพ้เขาจะอยู่เคียงข้างเอเลนอร์จนถึงที่สุดเขาจะรักและดูแลเธอตราบจนลมหายใจสุดท้ายของเขาเขาจะไม่มีวันทิ้งเธอไปไหนเหมือนกับที่เธอไม่เคยทิ้งเขาไปไหนตลอดห้าสิบปีที่ผ่านมา ในวันต่อๆมาชีวิตของอาเธอร์และเอเลนอร์ก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงอาเธอร์ใช้เวลาส่วนใหญ่ ในการดูแลเอเลนอร์ช่วยเธออาบน้ำแต่งตัวกินข้าวและทำกิจกรรมต่างๆเขาอ่านหนังสือให้เธอฟังพาเธอไปเดินเล่นในสวน และพยายามพูดคุยกับเธอแม้ว่าเธอจะจำอะไรไม่ค่อยได้ก็ตามเขายังคงพาเธอไปพบดอกเตอร์ฟาลีเป็นประจำเพื่อติดตามอาการและรับคำแนะนำเอเลนอร์เริ่มทานยาที่ดอกเตอร์ฟาลีสั่งซึ่งช่วยชะลออาการของโรคได้บ้างแต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งมันได้อย่างสมบูรณ์ เอเลนอร์ยังคงวาดรูปอยู่เสมอแม้ว่าภาพวาดของเธอจะดูแปลกประหลาด และไร้ความหมายมากขึ้นเรื่อยๆอาเธอร์เก็บรักษาสมุดสเก็ตภาพของเธอไว้ทั้งหมด เขาถือว่ามันเป็นบันทึกความทรงจำที่ล้ำค่าเป็นหลักฐานของตัวตนที่ค่อยๆเลือนหายไปของเอเลนอร์บางครั้งอาเธอร์ก็รู้สึกโกรธและคับข้องใจเขาโกรธที่โรคอัลไซเมอร์พรากเอเลนอร์ไปจากเขาเขาคับข้องใจที่ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้แต่เขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถจมอยู่กับความรู้สึกเหล่านี้ได้เขาต้องเข้มแข็งและอดทน เขาต้องอยู่เคียงข้างเอเลนอร์และทำให้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของเธอมีความสุขที่สุดเท่าที่จะทำได้ วันหนึ่งขณะที่อาเธอร์กำลังพาเอเลอร์เดินเล่นในสวนเอเลนอร์ก็หยุดเดินและหันมามองเขาด้วยแววตาที่ดูแจ่มใสผิดปกติอาเธอร์เธอพูดคุณจำวันที่เราพบกันครั้งแรกได้ไหมอาเธอร์ยิ้มเขาจำได้ดีมันเป็นวันที่อากาศอบอุ่นในฤดูใบไม้ผลิเขาและเอเลนอร์ยังเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยพวกเขาพบกันที่ห้องสมุดเอเลนอร์กำลังมองหาหนังสือเล่มหนึ่งและอาเธอร์ก็ช่วยเธอหา พวกเขาคุยกันถูกคอและกลายเป็นเพื่อนกันอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ตกหลุมรักกันและแต่งงานกันในอีกสองปีต่อมาผมจำได้สิที่รัก อาเธอร์ตอบมันเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเลยเอเลนอร์ยิ้มให้เขารอยยิ้มที่สดใสและเต็มไปด้วยความสุขฉันก็เหมือนกันเธอบอกฉันรักคุณอาเธอร์ผมก็รักคุณเอเลนอร์อาเธอร์พูดน้ำตาไหลอาบแก้มเขาจูบหน้าผากเธอเบาๆรักมากที่สุดในช่วงเวลานั้น เอเลนอร์ดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติ เธอจำเขาได้เธอจำความรักที่พวกเขามีให้กันได้แต่อาเธอร์รู้ว่ามันเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆโรคอัลไซเมอร์จะกลับมาและมันจะพรากเอเลนอร์ไปจากเขาอีกครั้งแต่เขาก็รู้สึกขอบคุณสำหรับช่วงเวลาเหล่านี้ช่วงเวลาที่เขาได้เห็นเอเลนอร์คนเดิมคนที่เขารักสุดหัวใจเขากอดเธอไว้แน่นไม่อยากปล่อยให้เธอไปเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะที่รักเขาพูดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เอเลนอร์พยักหน้าเธอยิ้มให้เขารอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรักและความไว้วางใจตลอดไปค่ะอาเธอร์เธอตอบตลอดไปหลายเดือนผ่านไปอาการของเอเลนอร์ก็ค่อยๆทรุดหนักลงเธอจำอาเธอร์ไม่ได้เป็นบางครั้งเธอจำลูกสาวและหลานๆของเธอไม่ได้เธอจำอะไรเกี่ยวกับชีวิตของเธอไม่ได้เลยเธอกลายเป็นคนเงียบขรึมและเก็บตัวเธอใช้เวลาส่วนใหญ่ นั่งอยู่บนเก้าอี้โยกตัวโปรดมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างไร้จุดหมาย อาเธอร์ยังคงดูแลเธออย่างใกล้ชิดเขาอ่านหนังสือให้เธอฟังเปิดเพลงให้เธอฟังและพาเธอไปเดินเล่นในสวน เขาพยายามพูดคุยกับเธอแม้ว่าเธอจะไม่ค่อยตอบสนองก็ตามเขายังคงกุมมือเธอจูบหน้าผากเธอและบอกรักเธอทุกวันเขารู้ว่าเธอกำลังจะจากเขาไปในไม่ช้าแต่เขาก็ยังคงหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหวังว่าเธอจะกลับมาเป็นปกติหวังว่าพวกเขาจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขอีกครั้ง แต่ปาฏิหาริย์นั้นไม่เคยเกิดขึ้นโรคอัลไซเมอร์ค่อยๆกลืนกินเอเลนอร์ไปทีละน้อยจนในที่สุดเธอก็ไม่เหลืออะไรเลยนอกจากร่างกายที่ว่างเปล่าและจิตวิญญาณที่เลือนหาย ในเช้าวันหนึ่งขณะที่อาเธอร์กำลังป้อนอาหารเช้า ให้เอเลนอร์เธอก็หยุดหายใจไปเฉยๆอาเธอร์ตกใจมากเขารีบเรียกรถพยาบาลแต่ก็สายเกินไปเอเลนอร์จากไปแล้วอาเธอร์กอดร่างที่ไร้วิญญาณของเอเลนอร์ไว้ในบอกเขาร้องไห้ร้องไห้จนแทบขาดใจ เขาไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ต่อไปได้อย่างไรโดยไม่มีเธอเขาไม่รู้ว่าเขาจะทนกับความเจ็บปวดนี้ได้อย่างไรโลกทั้งใบของเขาเหมือนถล่มทลายลงมาทุกสิ่งทุกอย่างดูมืดมนและว่างเปล่าเขาสูญเสียเอเลนอร์ไปแล้วสูญเสียความรัก สูญเสียเพื่อนที่ดีที่สุดสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปในคราวเดียวความตายของเอเลนอร์เป็นจุดจบของเรื่องราวอันแสนเศร้าแต่อาเธอร์ก็รู้ว่ามันไม่ใช่จุดจบของความรักที่เขามีให้เธอ ความรักนั้นจะยังคงอยู่ในใจเขาตลอดไปเขาจะไม่มีวันลืมเอเลนอร์เขาจะไม่มีวันลืมความรักที่พวกเขามีให้กันเขาจะไม่มีวันลืม ช่วงเวลาดีๆที่พวกเขาเคยใช้ร่วมกันเขาจะจดจำเธอตลอดไปจดจำในฐานะผู้หญิงที่เขารักสุดหัวใจจดจำในฐานะภรรยาที่แสนดีจดจำในฐานะเพื่อนที่ดีที่สุดของเขา หลายปีผ่านไปอาเธอร์ยังคงอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเดิมที่ Cotswolds เขาไม่เคยแต่งงานใหม่เขายังคงคิดถึงเอเลนอร์ทุกวัน เขาไปเยี่ยมหลุมศพของเธอทุกสัปดาห์นำดอกไม้ที่เธอชอบไปวางไว้ให้เขาพูดคุยกับเธอเล่าเรื่องราวต่างๆให้เธอฟังแม้ว่า เขาจะรู้ว่าเธอไม่ได้ยินแล้วก็ตามเขายังคงเก็บรักษาสมุดสเก็ตภาพของเธอไว้ทั้งหมดเขาถือว่ามันเป็นสมบัติล้ำค่าเป็นบันทึกความทรงจำที่ล้ำค่าเป็นหลักฐานของตัวตนที่เคยงดงามของเอเลนอร์ เขายังคงรักเธอรักอย่างสุดหัวใจรักอย่างไม่มีเงื่อนไขแม้ว่าเธอจะจากไปแล้ว แต่ความรักของเขาก็ยังคงอยู่ความรักที่อยู่เหนือกาลเวลาความรักที่อยู่เหนือความตายความรักที่ไม่มีวันสูญสลายวันหนึ่งขณะที่อาเธอร์กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในสวนเขาก็เหลือบไปเห็นผีเสื้อตัวหนึ่งบินมาเกาะที่ดอกไม้ใกล้ๆเขาผีเสื้อตัวนั้นมีสีสันสดใสสวยงามมากมันบินวนไปรอบๆดอกไม้สักพักก่อนที่จะบินจากไปอาเธอร์มองตามผีเสื้อตัวนั้นไปจนลับตาเขายิ้มทั้งน้ำตา เขารู้ว่าเอเลนอร์ยังคงอยู่กับเขาอยู่ในทุกๆที่อยู่ในสายลมอยู่ในแสงแดด อยู่ในดอกไม้อยู่ในผีเสื้อและอยู่ในหัวใจของเขาตลอดไปเขาปิดหนังสือลงวางมันไว้บนตักเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้ายิ้มทั้งน้ำตาลาก่อนนะที่รักเขาพูดสักวันหนึ่งเราจะได้พบกันใหม่เขาหลับตาลงสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของแสงแดดที่ส่องลงมาบนใบหน้าเขารู้สึกสงบ และผ่อนคลายเขารู้ว่าเอเลนอร์กำลังเฝ้ามองเขาอยู่เขารู้ว่าเธอรักเขา และเขาก็รักเธอเช่นกันความรักของพวกเขาจะไม่มีวันตายมันจะยังคงอยู่ตลอดไปชั่วนิรันดร์ในสวนอันเงียบสงบแห่งนั้น ท่ามกลางแสงแดดอันอบอุ่นและดอกไม้ที่สวยงามอาเธอร์ก็พบกับความสุขอีกครั้งความสุขที่ได้รู้ว่าเขายังคงมีเอเลนอร์อยู่ในหัวใจความสุขที่ได้รู้ว่าความรักของพวกเขานั้นเป็นนิรันดร์และความสุขที่ได้รู้ว่าสักวันหนึ่งพวกเขาจะได้พบกันใหม่ในโลกที่ไม่มีโรคอัลไซเมอร์ไม่มีน้ำตา และไม่มีความเจ็บปวดใดๆทั้งสิ้นหลายปีหลังจากที่เอเลนอร์จากไปอาเธอร์ยังคงใช้ชีวิตอย่างสงบ ในกระท่อมหลังน้อยที่ Cotswolds เขาไม่เคยคิดที่จะแต่งงานใหม่หัวใจของเขายังคงเป็นของเอเลนอร์เพียงผู้เดียวความทรงจำเกี่ยวกับเธอยังคงชัดเจนราวกับว่าเหตุการณ์เหล่านั้นเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเขาจำรอยยิ้มอันอบอุ่นของเธอเสียงหัวเราะที่สดใสและแววตาที่เปล่งประกาย ทุกๆเช้า อาเธอร์จะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความคิดถึงเธอเป็นสิ่งแรกที่เขาคิดถึงและเป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาคิดถึงก่อนนอน ในแต่ละวันเขาจะเดินไปตามหมอเส้นทางเดิมๆที่เขาและเอเลนอร์เคยเดินด้วยกันเส้นทางที่ทอดยาวผ่านทุ่งหญ้าสีเขียวขจีผ่านหมู่บ้านอันเงียบสงบและผ่านสวนดอกไม้ที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยสีสันและความมีชีวิตชีวาตอนนี้สวนนั้นดูเงียบเหงาและรกร้างดอกไม้ที่เอเลนอร์เคยปลูกไว้ได้เหี่ยวเฉาไปตามกาลเวลา เหลือไว้เพียงเศษซากของความทรงจำที่เคยงดงามอาเธอร์พยายามที่จะดูแลสวนนั้น แต่เขาก็รู้ว่ามันไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว สวนนั้นเปรียบเสมือนใจของเขาที่แตกสลาย และไม่มีวันที่จะเยียวยาได้อย่างสมบูรณ์ทุกๆสัปดาห์อาเธอร์จะไปเยี่ยมหลุมศพของเอเลนอร์เขานำดอกไม้ที่เธอชอบไปวางไว้ให้พูดคุยกับเธอเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแม้ว่าเขาจะรู้ดีว่าเธอไม่ได้ยินแล้วก็ตาม เขายังคงเก็บรักษาสมุดสเก็ตภาพของเธอไว้ทั้งหมดมันกลายเป็นสมบัติล้ำค่าเป็นบันทึกความทรงจำที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดของเธอภาพวาดที่บิดเบี้ยวและข้อความที่เขียนด้วยลายมือสั่นเทาเหล่านั้นบอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้ของเธอกับโรคอัลไซเมอร์ ความเจ็บปวดความสับสนและความกลัวที่เธอต้องเผชิญอาเธอร์จะเปิดสมุดสเก็ตภาพดูในบางครั้งน้ำตาไหลอาบแก้มทุกครั้งที่เห็นภาพเหล่านั้นเขาคิดถึงเอเลนอร์เหลือเกิน คิดถึงอ้อมกอดที่อบอุ่นคิดถึงเสียงหัวเราะที่สดใสคิดถึงทุกๆอย่าง ที่เป็นเธอบางครั้งเขาก็รู้สึกโกรธโกรธที่โรคอัลไซเมอร์พรากเธอไปจากเขาโกรธที่เขาไม่สามารถช่วยเธอได้แต่เขาก็รู้ดีว่าความโกรธนั้นไม่มีประโยชน์มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นสิ่งเดียวที่เขาทำได้คือ คือการยอมรับความจริงและใช้ชีวิตต่อไปเขาพยายามหากิจกรรมต่างๆทำเพื่อไม่ให้ตัวเองจมอยู่กับความเศร้าเขาอ่านหนังสือทำสวนปลูกผักสวนครัว และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในหมู่บ้านเขาได้พบปะผู้คนมากมายกลายเป็นที่รู้จัก และเคารพของคนในชุมชนแต่ไม่มีใครสามารถแทนที่เอเลนอร์ได้ไม่มีใครสามารถเติมเต็มช่องว่างในหัวใจของเขาได้อาเธอร์ยังคงโดดเดี่ยวอ้างว้างและคิดถึงเธออยู่เสมอจนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่อาเธอร์กำลังเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้าน เขาก็ได้พบกับหญิงชราคนหนึ่งเธอนั่งอยู่บนม้านั่งใต้ต้นไม้ใหญ่กำลังวาดรูปอยู่ อาเธอร์หยุดมองเธอด้วยความสนใจภาพวาดของเธอดูคุ้นตาอย่างประหลาดมันมีลักษณะคล้ายกับภาพวาดของเอเลนอร์ลายเส้นที่บิดเบี้ยวสีสันที่ฉูดฉาดและรูปแบบที่ไร้ระเบียบอาเธอร์เดินเข้าไปหาหญิงชราคนนั้นอย่างช้าๆสวัสดีครับเขาพูดผมชื่ออาเธอร์หญิงชราเงยหน้าขึ้นมองเขาเธอมีใบหน้าที่อ่อนโยนดวงตาที่สดใส และรอยยิ้มที่อบอุ่นสวัสดีค่ะเธอตอบ ฉันชื่อแมรี่ผมเห็นคุณกำลังวาดรูปปลูอยู่ อาเธอร์พูดภาพของคุณสวยมากเลยนะครับแมรี่หัวเราะเบาๆขอบคุณค่ะเธอพูดฉันชอบวาดรูปมันช่วยให้ฉันผ่อนคลายผมก็ชอบวาดรูปเหมือนกันครับอาเธอร์พูดแต่ผมไม่ได้วาดรูปมานานแล้วภรรยาของผมเธอชอบวาดรูปมากฉันก็เคยมีสามีที่ชอบวาดรูปเหมือนกันค่ะแมรี่พูดเขาจากไปหลายปีแล้วเขาเป็นโรคอัลไซเมอร์ อาเธอร์รู้สึกเหมือนถูกไฟช็อตเขามองแมรี่ด้วยความตกใจ ภรรยาของผมเธอก็เป็นโรคอัลไซเมอร์เหมือนกันครับเขาพูดเธอจากไปเมื่อปีที่แล้วแมรี่พยักหน้าช้าๆฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณค่ะเธอพูดมันเป็นโรคที่โหดร้ายมากมันพรากทุกอย่างไปจากคนที่เรารักอาเธอร์นั่งลงข้างๆแมรี่พวกเขานั่งคุยกันอยู่นานแลกเปลี่ยนเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่พวกเขารักเล่าถึงความทรงจำดีๆที่เคยมีร่วมกันและความเจ็บปวดที่ต้องสูญเสียพวกเขาไป อาเธอร์รู้สึกสบายใจอย่างประหลาดที่ได้คุยกับแมรี่เธอเข้าใจความรู้สึกของเขา เธอเข้าใจความเจ็บปวดของเขาเธอเป็นเหมือนเพื่อนเก่าที่เขาไม่ได้พบมานานในวันต่อต่อมาอาเธอร์และแมรี่ก็กลายเป็นเพื่อนกันพวกเขาพบกันทุกวันที่มานั่งใต้ต้นไม้ใหญ่พูดคุยกันวาดรูปด้วยกันและแบ่งปันเรื่องราวต่างๆให้กันฟังอาเธอร์รู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่กับแมรี่เธอทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายเธอทำให้เขายิ้มได้ และเธอก็ทำให้เขาคิดถึงเอเลนอร์น้อยลงแมรี่เองก็มีความสุขที่ได้อยู่กับอาเธอร์เขาเป็นคนใจดีอ่อนโยนและมีอารมณ์ขัน เธอรู้สึกสบายใจที่ได้อยู่กับเขาเขาทำให้เธอคิดถึงสามีของเธอน้อยลงแม้ว่าอาเธอร์และแมรี่จะสนิทสนมกันมากขึ้นแต่พวกเขาก็รู้ดีว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะไม่มีวันเป็นมากกว่าเพื่อนพวกเขายังคงรักและคิดถึงคนที่จากไปความรักนั้นจะยังคงอยู่ในใจของพวกเขาตลอดไปแต่การได้อยู่เคียงข้างกัน ช่วยให้พวกเขาผ่านพ้นความเจ็บปวดและความเหงาไปได้มันทำให้พวกเขารู้สึกว่าไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้มันทำให้พวกเขามีความสุขอีกครั้งและมันทำให้พวกเขารู้ว่าชีวิตยังคงดำเนินต่อไปแม้ว่าคนที่พวกเขารักจะจากไปแล้วก็ตามวันหนึ่งขณะที่อาเธอร์และแมรี่กำลังนั่งวาดรูปอยู่ด้วยกันแมรี่ก็พูดขึ้นว่าอาเธอร์ฉันคิดว่าฉันต้องไปแล้วล่ะอาเธอร์เงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยความตกใจไปไหนเหรอครับเขาถาม ฉันต้องไปอยู่กับลูกสาวของฉันที่ลอนดอนแมรี่ตอบเธออยากให้ฉันไปอยู่ใกล้ๆเธอ อาเธอร์รู้สึกเศร้าใจอย่างบอกไม่ถูกเขาไม่อยากให้แมรี่ไปเขาไม่อยากสูญเสียเธอไปอีกกคนอผมจะคิดถึงคุณมากเลยนะครับแมรี่เขาพูดฉันก็จะคิดถึงคุณเหมือนกันอาเธอร์แมรี่ตอบแต่เรายังติดต่อกันได้นะเราสามารถเขียนจดหมายหรือโทรศัพท์คุยกันก็ได้ครับอาเธอร์พูดเราจะทำอย่างนั้นในวันรุ่งขึ้น อาเธอร์ไปส่งแมรี่ที่สถานีรถไฟพวกเขากอดกันแน่นน้ำตาไหลอาบแก้มลาก่อนนะอาเธอร์แมรี่พูดดูแลตัวเองด้วยลาก่อนครับแมรี่ อาเธอร์ตอบคุณก็เหมือนกันแมรี่ยิ้มให้เขาก่อนที่จะหันหลังเดินจากไป อาเธอร์ยืนมองรถไฟเคลื่อนตัวออกไปจนลับตาเขารู้สึกเหมือนหัวใจสลายอีกครั้งเขาเพิ่งสูญเสียเพื่อนที่ดีที่สุดไปอีกคนหลังจากที่แมรี่จากไปอาเธอร์ก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวอีกครั้ง เขายังคงไปเยี่ยมหลุมศพของเอเลนอร์ทุกสัปดาห์ยังคงเก็บรักษาสมุดสเก็ตภาพของเธอไว้และยังคงคิดถึงเธอทุกวันแต่ตอนนี้เขามีความทรงจำใหม่ๆเพิ่มเข้ามาความทรงจำเกี่ยวกับแมรี่เพื่อนผู้แสนดีที่ช่วยให้เขาผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้ เขาเขียนจดหมายถึงแมรี่ทุกสัปดาห์เล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันและเขาก็ได้รับจดหมายตอบจากเธอทุกครั้งพวกเขายังคงติดต่อกันอยู่เสมอ แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันก็ตามหลายปีผ่านไปอาเธอร์ก็แก่ตัวลงร่างกายของเขาอ่อนแอลงแต่จิตใจของเขายังคงเข้มแข็งเขายังคงคิดถึงเอเลนอร์และแมรี่อยู่เสมอเขาจดจำเรื่องราวดีๆที่เคยมีร่วมกันและเขาก็รู้สึกขอบคุณสำหรับความรักและมิตรภาพที่เขาได้รับจากพวกเธอ จนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่อาเธอร์กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในสวนเขาก็รู้สึกเหนื่อยมากเขาหลับตาลงและจมดิ่งลงสู่ห้วงนิทราในความฝันเขาเห็นเอเลนอร์ เธอยืนอยู่ตรงหน้าเขาเธอดูสวยงามและอ่อนเยาว์เหมือนกับวันที่พวกเขาพบกันครั้งแรกเธอยิ้มให้เขาและยื่นมือออกมาถึงเวลาแล้วที่รักเธอพูดไปกันเถอะ อาเธอร์ยิ้มทั้งน้ำตาเขายื่นมือไปจับมืออาเธอร์ครับที่รักเขาตอบผมพร้อมแล้วทันใดนั้นอาเธอร์ก็รู้สึกเหมือนร่างกายเบาหวิว เขาลืมตาขึ้นและพบว่าตัวเองกำลังลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเขามองลงไปข้างล่างและเห็นร่างของตัวเองนอนอยู่บนเก้าอี้ในสวน เขาไม่รู้สึกกลัวเขารู้สึกสงบและเป็นสุขเขารู้ว่าเขากำลังจะไปอยู่ในที่ที่ดีกว่าที่ที่ไม่มีความเจ็บปวดไม่มีความเศร้าและไม่มีโรคอัลไซเมอร์ที่ที่เขาสามารถอยู่กับเอเลนอร์และแมรี่ได้ตลอดไปอาเธอร์หันไปมองเอเลนอร์ที่ยืนอยู่ข้างๆเขาเธอยิ้มให้เขารอยยิ้มที่สดใสและเต็มไปด้วยความรักผมรักคุณเอเลนอร์เขาพูดฉันก็รักคุณอาเธอร์เธอตอบตลอดไปอาเธอร์และเอเลนอร์จับมือกันแน่น พวกเขามองหน้ากันด้วยความรักและความผูกพันจากนั้นพวกเขาก็หันหลังและเดินจากไปพร้อมกันเดินเข้าสู่แสงสว่างอันเจิดจ้าแสงสว่างที่โอบล้อมพวกเขาไว้ด้วยความอบอุ่นและความสงบสุขที่สุดแล้วพวกเขาก็ได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งอยู่ด้วยกันตลอดไปในดินแดนแห่งความสุขและสันติที่ซึ่งความรักของพวกเขาจะไม่มีวันสูญสลาย